กำลังงามเลยเนาะ กำลังงามจ้ะ จุ่มๆเลยเนาะ เรียงกันเลยจ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ นี่จะจุ่มๆเนาะ
ผมนี่กำลังเห็นเนาะ
จ้ะกำลังออกเลยจ้ะ
นี่แต่จุ่มงามครับ
อืม นี่จะงามๆจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพอกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาปลาคือเก่าจ้ะไปดูไปชมกันจ้าสิหมานเห็ดหยังกันจ้าไปกันเลยจ้า
ครับกราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมาติดตามรับชมนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเจ้ากอย ในเช้าวันอาทิตย์วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หมายที่มามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กตำบลเนินคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าครับ เช้ามื้อนี้ก็เข้าป่าแต่เช้าแน่ครับพี่น้องกับมาลุ้นมาชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ สองจุ่มแรกครับ
ก่อแดงจ้ะ จุ่มกำลังงามจ้ะ เหลือครึ่งหนึ่งจ้ะดอก สามดอกเนาะห่มนี่ อีกจุ่มจ้ะ
จุ่มใหญ่ๆเนาะ
อืม จุ่มตรงนี้จ้ะ
มุมเดียวกันครับ ทางนี้ดอกเนาะเนาะ
จ้ะ อืมจุ่มงามๆจ้ะ
กอแดงครับ
โอ้ขาใหญ่อยู่เนาะ หาแล้วจ้ะ สี่จุ่มจ้ะ ขา ดอกมันแข็งดีเนาะ
บานกำลังงามเนาะ
จ้ะกำลังงามๆจ้ะ
ของละจูมสองจูมเนาะ
จ้ะ ดอกงามแฮงจ้ะ ดอกนี้งามแฮงจ้ะ สองจูมงามๆจ้ะ ยังอยู่โฮมเดียวอยู่จ้ะพี่น้อง
ก่อแดงครับ
กำลังงามจ้ะ โอ้ เพิ่นเกิดในหลุมจ้ะพี่น้อง พี่ดอกหนึ่งมาเลย แดงหนาเนาะ แต่ว่าดอกเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่แฮงเนาะ ดอกน้อยอยู่จ้ะ
ดอกน้อยดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ กำลังงามเลยเนาะ
เป็นเห็ดเล่มครับ มองละดอกสองดอกตืมกันไปเนาะ
จ้ะ
เก็บไปเก็บมาเครื่องกระตาเนาะสาวก้อย
จ้ะ
เห็ดหน้าแหล่เห็ดกอครับ มองละดอกสองดอกครับ กอเหลืองครับ
สองดอกเนาะ
แกงแสบคือกันแน่นอนสาวก้อย
จ้ะ
ที่แรกบ่าวนัดว่าแต่สิบ่แสบครับเอาไปแกงซีมเบิง ปัดแสบครับพี่น้อง จูมขาใหญ่ดีแฮงครับ
ผมนี่ดอกสมบูรณ์เนาะ
ได้จั่งซี้เนาะ
จ้ะ
งามแฮงครับ
แต่ดอกงามๆเนาะผม
สามจุ่มครับ ดอกใหญ่เป็นครับ มาเห็นอยู่นี่เป็นหมู่เลยครับ
จุ่มเลยเนาะ
สาดไฟมากขาเป็นขาวๆครับ
อืมเป็นจ้ะพี่น้อง
หักดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดดอกน้อยดอกขาสั้นๆครับ
ขาเพิ่นบ่ค่อยขึ้นเนาะนี่จะคือดอกจังซี่
แต่ว่าแข็งดีครับ ดอกแข็ง บ่ค่อยหมุนง่ายคือเห็ดขาวเห็ดแดงเนาะ
จ้ะ ถึงบานกับบานแข็งจ้ะพี่น้อง
น้อยดอกน้อยก็น้อยน้อยครับ
ดอกนึง มาขาใหญ่แฮงเนาะ จุ่มใหญ่ๆ พอไปเรื่อยอยู่เนาะ สองจูมจ้ะอุ้ย ขาขาวๆจ้ะพี่น้อง
จูมก็มีบานก็มีเนาะ
จ้ะ หลายรุ่นเนาะ จูมหนึ่งจ้ะ
เมื่อวานนี้ก็บ่ได้เข้าเนาะ
จ้ะ
ฮอยพี่น้องเพิ่นเอาเป็นแตกๆอยู่ครับ จูมรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
ร่างงามครับ
เห็ดแดงหนาจ้ะ
มันเห็ดก่อเนาะ
จูมบ่แม่นเห็ดกอจ้ะพี่น้อง
ดอกมันออกเขียวๆเนาะ
จ้ะ
ก่อแดงจูมหนึ่งครับ อุ้ยดอกใหญ่ๆครับ
ขายาวๆจ้ะ จุ่มๆเลยเนาะ เรียงกันเลยจ้ะ ว่าละจุ่มเนาะนั่นอยู่ในหัน เห็นบ่นี่ดิ
เต็มกระตาแล้วครับพี่น้อง เก็บมองละดอกสองดอกครับเติมกันไปเรื่อยครับ หลักๆมื้อนี้ครับเป็นเห็ดนาแหล่คือเก่าครับ
กำลังงามๆจ้ะ สองดอกงามๆจ้ะ อุ้ยเนาะ ขายาวๆขาวๆจ้ะ
ตาที่สองครับ ตาแรกเต็มไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ลุ้นเบิ่งตาสองครับ เป็นจุ่มเลยครับ
นี่จะจุ่มๆเนาะ
ผมนี่กำลังเห็นเนาะ
จ้ะกำลังออกเลยจ้ะ
ก่อแดงสองจุ่มครับ
บุ้ย อย่างงามเด้อจ้ะ ดอกนึงเนาะ สามดอกเนาะ กำลังงามจ้ะ
ก่อแดงครับ หน้าแดงครับ ก่อแดงครับ
อืมค่ะ
ดอกงามอยู่เนาะ
จ้ะ
ออกมาหลายครับ เห็นห่างๆ
แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับอยู่นี่
อืม
จะจุ่มเนาะ
จ้ะ ดอกกำลังจุ่มๆจ้ะพี่น้อง
นี่สกอยดอกหนึ่ง
อืม
ข้างใต้ก็มีอีกบ่คือจั่งเห็นขาวๆเห็นแต่ขาเพิ่นขาวๆครับ
อืม
มาส่องเอานี่ก็หาง่ายครับ
พี่ดอกลง
ไปส่องหาขาเพิ่น เห็นขาวๆก็แม่นแล้วเนาะ
จ้ะ อืมอยู่นี่มีแต่จูมนะหมู่นี่
บ่มาไวก็บ่ทันครับ พี่สกอย หมู่หนึ่งครับอยู่นี่
จูมๆเลยเนาะ อืมส่ำนี้ก็พอดีงามจ้ะ
ก่อแดงจูมหนึ่งครับ สีเข้มๆเนาะ
จ้ะ อีกจูมหนึ่งจ้ะ
เมื่อวานนี้บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มามื้อนี้ใหญ่ครับ
อันนี้บานเนาะ
เมื่อวานสิเป็นจูมครับ
บานแข็งๆจ้ะ ใครเนี่ยจะเป็นเห็ดหน้าแหล่ บานปานใดก็ยังงามเนาะ อืมจูมหนึ่ง อืมบ่นับจูมหนึ่ง
เมื่อวานมันจะเป็นจูมนะ
สิเป็นรุ่นนี้ที่เนาะเราบ่เห็นเมื่อวาน ใบไม้สิปกเพิ่นแล้วนี่ อือ แม่นเลยนี่
สอง
ใส่ละดอกหนึ่ง
ก่อแดงครับ
อืมขายาวๆจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้ะ อืม อืมสอง
เมื่อวานก็มาเอาอยู่เนาะ
จ้ะ
ตะกอทางหน้า
นั่นเลย อืม อุ้ยเนาะ มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะผมนี่
ตาที่สองก็เคืองกันเนาะสกอย
จ้ะ
หลักๆก็หนาแหล่คือเก่าครับตานี่
อุ้ยขา หางเป็นหมู่ก็เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะเป็นจุ่มอยู่เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้แบบว่าถี่กันแฮงเนาะ เมื่อวานมาก็บ่เห็นเนาะ
ใหญ่ไหวคือกันเนาะ
จ้ะ
ดอกงามนี่เนาะเกิดบหลายครับ
จ้ะ แบบงามเลยจ้ะพี่น้อง จึ๊กจึ๊ก อุ้ยขา ดอกเป็นดอกขาเป็นขาจ้ะ สี่ดอกจ้ะจุ่มนี่
เพิ่นอยู่ใต้ใบตองเนาะใบตองเพิ่นหนาครับ
จ้ะ พี่บอล สองทางนี่ เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ก็ยังพอความหวานอยู่เนาะ
จ้ะ อุ้ย
ขายาวครับ ใบตองเพิ่นหนาเนาะ
จ้ะ
ตามเพิ่นสิขึ้นมาขาเพิ่นก็เลยยาวครับ
อืม
ขาเป็นขาวๆเลยครับ
อืมหมู่ใหญ่ๆเลยเด้อจ้ะ
เพิ่นออกเป็นจุ่มเนาะ
จ้ะ
จุ่มหน่อยจุ่มใหญ่ครับ บางหม่องก็เป็นสิบครับบางหม่องก็สองสามดอก
แต่ก็อยู่ในหมู่เดียวกันเนาะ
เพิ่นบ่ออกคือแต่กี้เนาะ
ตะกี้เป็นแผ่นจ้ะพี่น้อง
แต่กี้ออกติดกันเป็นแผ่นครับ ดอกใหญ่ๆก็ยังแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
บ่ผุบ่พังง่ายครับ
อืมงามแฮะ สะออนแฮงจ้ะพี่น้อง
คันเป็นจูมนี่แฮ่ง เอาไว้ได้เฮิงเนาะ บ่มีมูลครับฮอดมื้อแลงพู้น เมื่อวานนี้บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มามื้อนี้คือจั่ง
เมื่อวานเพิ่นสนใบตองเนาะ
เห็นแหน่ครับมื้อนี้ ก่อแดงครับ สองจูมครับ สองจูมครับ ก่อแดงครับ
พุ่นจ้ะพี่น้อง
นี่แต่จุ่มงามครับ
อืม มีแต่งามๆจ้ะพี่น้อง
มองได้เกิดไปก่อนคือจังเกิดใหม่อีกเนาะ
จ้ะ
รอบใหม่ครับรอบนี้
เต็มแล้วเด้อจ้ะซองกระตา
เต็มสองตาเนาะสกอยมื้อนี้
จ้ะ
มื้อนี้ส่วนหลายก็หน้าแหล่คือเก่าครับ เห็ดกอนี่เริ่มห่างเนาะได้บ่หลายปานใดครับบ่ค่อยได้นำปานใดครับเห็ดกอ เป็นเห็ดหน้าแหล่มีแต่งามครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง มันคักเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เต็มซองกระตาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดกอแดงกับเห็ดนาแลจ้ะเห็ดน่ะ หลักๆเลยก็สิเป็นเห็ดนาแลแหละจ้ะพี่น้องก็พอเป็นหมู่แหน่อยู่เนาะเพิ่นก็เกิดเป็นจุ่มเป็นหมู่จ้ะพี่น้องมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆจ้ะก็ถือว่ามันคักสุดๆจ้ะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่ายังได้ยังหมานคือเก่าเนาะสกอย
จ้า
ว่าแต่สิบ่หมานครับมื้อนี้ว่าแต่เพิ่นสิเบิดสิห่างไปเลย มามื้อนี้คือยังเห็นกว่าเมื่อวานอยู่เนาะ
จ้า
คือยังพออยู่ครับ หลักๆมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่คือเก่าครับพี่น้องมีแต่จุ่มๆบานก็บานงามๆเนาะบานแข็งๆครับดอกกำลังงามครับเอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปนำครับ ก็ไว้ทะลุน้ำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ